เข้ามาสิ แกเข้าบ้าน
ดูกล้องนะ
ดูกล้องได้โตโต
กล้องบานเลย กล้องจับเงียบเลย
เฮง
เฮ้ย
บอกตำรวจจะมาได้อุ้ย
ไปหมดแล้ว
ตำรวจไม่มาหรอก มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนาะ
มาแล้วอยู่นี่ก็ไป รถเลิกจุดหมดเลย เป็นข่าวใหญ่โตเลย
ไม่จะขวางทำไมเนี่ยจะได้เอาทะเบียนมัน
อ่ะกูกูจะเห็นไหมกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าฝางมึงกูจะรู้เลยอีกอ่ะบอกตัวเอง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่บิวก็ลูกปืน
ไม่ได้ทักทีทะเบียนมัน
<coughs>